กับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่พบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับกับผมก็มีเนื้อหาข่าวสารดีๆนะครับมาฝากพี่น้องอีกคือเก่า ข่าวดีครับพี่น้องล่าสุดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเตรียมเคาะมาตรการแจกเงินเยียวยาเพิ่มอีกนะครับจำนวน สิบจุดแปด ล้านคนนะครับโดยจะมีการแจกเงินเยียวยาให้คนละ สองพัน บาทส่วนจะมีการแจกเงินให้พ่อพี่น้องกลุ่มใดนั้นนะครับก่อนที่จะไปรับฟังนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮานะครับก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อพี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับหากพ่อพี่น้องมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะฝากถึงทางรัฐบาลนะครับพ่อพี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าทางช่องของเฮานะครับสร้างขึ้นมาเพื่อพ่อพี่น้องในการเป็นกระบอกเสียงนะครับให้แก่พ่อพี่น้องประชาชนนะครับที่กำลังเดือดร้อนหรือว่ามีข้อเสนอแนะถึงการเยียวยาจากทางรัฐบาลนะครับพ่อพี่น้องก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะครับเว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้มารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางประชาชาติธุรกิจนะครับโดยล่าสุดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ข้อมาตรการแจกเงินเยียวยาเพิ่มอีกนะครับคนละ สองพัน บาทให้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับจำนวนคนละ สองพัน บาทหากครัวเรือนใดนะครับที่มีบุตรที่กำลังศึกษาอยู่นะครับจำนวนสามคนนะครับก็จะได้รับเงินเป็นรายหัวนะครับคนละ สองพัน บาทหรือว่ารับสูงสุด หกพัน บาทนะครับทั้งนี้นะครับก็จะมีการนำเข้าสรุปที่ประชุมครม.นะครับในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็จะสอดคล้องนะครับกับผู้ประกาศข่าวชื่อดังคุณยศธนากรคงประทีปนะครับที่ได้มีการโพสต์แจ้งล่าสุดเดี๋ยวมารับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
คืบหน้าข่าวของผมโยคณากรคมประทีปวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ก่อนหน้านี้หลายคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาบ้างไหม ล่าสุดครับกระทรวงศึกษาธิการเตรียมที่จะนำเสนอเข้าในที่ประชุมครม.ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับว่าจะให้มีการแจกเงินนักเรียนแล้วก็นักศึกษาคนละ สองพัน บาทนะครับโดยเป็นการจ่ายตรงให้กับทางผู้ปกครองเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับจะมีการนำเสนอเรื่องการอบรมอาชีพให้กับผู้ปกครองที่ตกงานแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับโดยการสนับสนุนค่าเดินทาง สองพัน บาทต่อคนยังไงในวันอังคารนี้มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าครม.จะอนุมัติหรือไม่ในการแจกเงินให้กับนักเรียนนักศึกษาคนละ สองพัน บาทนะครับ